ผมอยากเล่าเรื่องของพี่ชายคนหนึ่ง ชื่อของเขาคือคิอิจิ อิเคดะ เขาไม่ได้กลับบ้านอีกเลย หลังจากวันนั้น วันที่สถานีโตเกียว ปีนั้นผมอายุเพียง 9 ขวบ แม่ห่อข้าวปั้นใส่ศาลาอย่างตั้งใจ เพราะรู้ว่านี่อาจเป็นมื้อสุดท้ายที่ได้กินด้วยกัน เรายืนอยู่ท่ามกลางเสียงหัวเราะปนเสียงร้องไห้ของผู้คนที่กำลังส่งลูกชายของพวกเขาไปสู่แนวหน้า แม่ของผมไม่ได้ร้องไห้ เธอเพียงพูดว่า คีจิ ดูแลตัวเองด้วยนะ แล้ววิ่งตามขบวนรถไฟที่กำลังเคลื่อนออกจากชานชาลา วิ่งทั้งน้ำตา ทั้งคำภาวนา ทั้งความรักของคนเป็นแม่ หลายปีต่อมา ผมได้รับข่าวว่าเขาเสียชีวิตที่พม่า 29 ปี ยังไม่ทันได้เห็นฤดูใบไม้ผลิอีกครั้ง ผมจำได้ดี ความรู้สึกนั้นมันไม่ใช่แค่ความสูญเสีย แต่มันคือการตื่นรู้ว่าไม่มีสงครามใดที่สวยงาม อย่างที่คำโฆษณาบอกไว้เลย ชายหนุ่มรุ่นเดียวกับผมมากมายในยุคนั้น ถูกหลอกให้เชื่อว่าเกียรติคือการตายเพื่อชาติ แต่ผมได้เห็นว่าแท้จริงแล้ว เกียรติคือการมีชีวิตเพื่อปกป้องผู้อื่น คือการสู้เพื่อให้ไม่มีใครต้องตายอีก นี่คือเหตุผลที่ผมสาบานกับตัวเองว่าจะไม่ยอมจำนนต่อสงครามอีกต่อไป ผมจะต่อสู้ด้วยคำพูดด้วยศรัทธาด้วยความจริง เพื่อสร้างสันติภาพที่แท้จริง สันติภาพที่ไม่ต้องมีใครสูญเสียคนที่รัก ไม่ต้องมีแม่คนใดที่ต้องยืนอยู่ที่ชานชาลาอีกเลย 70 ปีผ่านไปผมยืนอยู่บนเวทีประชุมของสมาคมโซคา มองเห็นแววตาของคนรุ่นใหม่ที่เปล่งประกายด้วยศรัทธา ผมรู้ว่าเขาทั้งหลายคือผู้สืบต่อคำสาบานของพี่ชายผม เราทุกคนอาจมาจากคนละที่ แต่ในหัวใจเราคือผู้พิทักษ์ความสงบของโลกเดียวกัน และถ้าวันหนึ่งพี่คีอิจิได้ยินเสียงผมจากที่ไหนสักแห่ง ผมอยากบอกเขาว่า พี่ครับ เราชนะแล้ว เราได้สร้างสันติภาพที่พี่ใฝ่ฝันไว้จริงๆ